สวัสดีค่ะคนวันพุธ คลิปนี้เป็นการสุ่มพลังงานโดยรวมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า เรื่องการงานธุรกิจ การเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพและคำแนะนำค่ะ คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ลำพังนะคะ พี่มองว่าคุณน่าจะมีปัญหาบางอย่างอยู่ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงพักกายพักใจ หรือไม่ก็เบื่อเหนื่อยท้อแท้นะคะ น่าจะรู้สึกเบื่องานด้วยก็ได้ เพราะว่าดูแล้วงานก็ได้ทำไปเรื่อยๆเซ็งๆ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหรือน่าสนใจมากนะ ก็เป็นงานรูไทม์ค่ะ คือเช้าไปเย็นกลับก็ปกติไม่มีอะไรนะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไร และถ้าคุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มองว่าธุรกิจของคุณตอนนี้อยู่กับที่ค่ะ นิ่ง ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร อาจจะไม่เห็นกำไรมากมายนัก แต่ก็คือสามารถพยุงตัวอยู่ได้ ทำไปวันต่อวันนะคะ ไม่ได้ขาดทุนแต่ก็ไม่ได้กำไรมากมายนะคะ ส่วนการเงินพี่มองว่าตอนนี้คุณน่าจะมีปัญหาก็คือไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดมัธยัสถ์ประหยัดกินประหยัดใช้ รู้จักประหยัดใช้อะไรที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ พี่มองว่าคุณมี ถ้าในกรณีที่คนที่มีคู่อยู่แล้วมีก็เหมือนไม่มีค่ะ อาจจะไม่มีเวลาให้กันต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างใช้กิจใช้เวลาไปกับกิจกรรมของตัวเอง คือตามภาระและก็หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอะค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ พี่มองว่าก็ไปได้เรื่อยๆ ยังไม่มีใครเข้ามาก็ยังโสดต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องการเอ่อการเงินสุขภาพขอโทษค่ะ สุขภาพพี่มองว่าให้ระมัดระวังเรื่องซึมเศร้านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณจะเหงาโดดเดี่ยวแล้วแล้วก็รู้สึกอ้างว้างไม่มีใคร การทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็มีส่วนนะคะ ดูแล้วมีมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย อาจจะมีโรคขาดสารอาหารด้วยก็ได้นะคะคำแนะนำสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ มองว่าบางครั้งการที่เราอยู่คนเดียวก็เป็นเวลาที่แสนสงบสะดวกสบาย คือเราจะมีพื้นที่ของตัวเองได้มีได้มีเวลาหายใจมากขึ้น ได้มีเวลาออกไปสัมผัสแสงแดดแสงอากาศภายนอก ความสุขอยู่รอบๆตัวคุณนี่แหละค่ะ แต่ขอให้คุณใช้ให้เป็น สร้างการปรับสมดุลในชีวิตนะคะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ก็คือถึงจะเป็นช่วงที่เราพักกายพักใจโดดเดี่ยวเหงาเศร้าสร้อย ก็ให้หากิจกรรมดีๆมาเติมสีสันให้กับชีวิตนะคะ อาจจะไปท่องเที่ยวออกกำลังกาย อ่านหนังสือดูหนังก็เป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายไปในตัวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่วันเกิดวันพุธนะคะ อย่าอย่าเครียดอย่าซึมเศร้าเนาะ ให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีโอกาสก็หาโอกาสไปนั่งสวดมนต์ภาวนา ทำวัด เอ่อ อยู่วัดถือศีลปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นการดีนะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคนวันพุธ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ